ถ้าคุณบอกว่าบ้านไม่ได้อยู่ติดริมน้ำหรือว่าริมคลองก็คงไม่เดือดร้อนรำคาญกับสัตว์หรือว่าเจ้าวัชพืชเหล่านี้นะครับ แล้วถ้าเป็นสัตว์ที่บินไปได้ทุกที่อย่างนกพิราบ คุณจะยังคิดแบบนั้นอยู่หรือเปล่าครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกับผักตบชวาเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะใครที่มีบ้านอยู่ติดริมคลองหรือว่าริมแม่น้ำ แต่จะมีสักกี่คนล่ะครับที่ชื่นชอบเจ้าวัชพืชเหล่านี้
สร้างความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนรวมไปถึงทำให้คลองระบายน้ำได้อย่างไม่คล่องตัวครับ
ถึงเวลาหรือยังครับที่ทางรัฐบาลจะให้ความจริงจังและความสำคัญกับ การแก้ไขปัญหาการกำจัดผักตบชวา ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง แก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังนะครับ
หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับผักตบชวามาตั้งแต่จำความได้นะครับ แต่ความจริงแล้วพวกมันไม่ใช่วัชพืชพื้นถิ่น แต่ถูกนำเข้ามาจากประเทศอินโดนีเซียตั้งแต่พ.ศ. 2444 ผ่านมา 123 ปีครับ วันนี้เรายังไม่มีวิธีกำจัดพวกมันได้อย่างสิ้นซาก ด้วยความทนทายาทแพร่พันธุ์เร็ว พบรายงานการแพร่กระจายไปแล้วใน 33 จังหวัด จะทำได้เฉพาะหน้านะครับ ก็แค่เพียงการฉีดยาให้พวกมันตายลงเท่านั้นเฉพาะตุลาคม 2565 ถึงมิถุนายน 2566 รัฐเองต้องทุ่มสรรพกำลังครับในการกำจัดพวกมันเนี่ยไปแล้วจำนวนกว่า 7,200,000 ตัน ลองคิดถึงงบประมาณทั้งหมดที่เราต้องใช้เพื่อกำจัดพวกมันในแต่ละปีสิครับ ดอกสวยน่ารักแต่นิสัยไม่น่ารักเลยนะฮะ ที่สำคัญนะครับพิษสงของพวกมันก็มากตามไปด้วย ทั้งกีดขวางการสัญจรทางเรือ การหาปลาของชาวบ้าน การระบายน้ำก็ทำได้ยากขึ้นจนเกิดปัญหาน้ำท่วม เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลื้อยคลาน ยุงลาย และที่สำคัญครับลดปริมาณออกซิเจนทำให้น้ำในคลองหนองบึงต่างๆเน่าเสีย ด้วยเหตุนี้ครับผักตบชวาจึงถูกจัดให้อยู่ในบัญชีวัชพืชร้ายแรงอันดับ 8 ของโลก ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำลำคลองครับ แต่ถ้าคุณบอกว่าบ้านไม่ได้อยู่ติดริมน้ำหรือว่าริมคลองก็คงไม่เดือดร้อนรำคาญกับสัตว์หรือว่าเจ้าวัชพืชเหล่านี้นะครับ แล้วถ้าเป็นสัตว์ที่บินไปได้ทุกที่อย่างนกพิราบ คุณจะยังคิดแบบนั้นอยู่หรือเปล่าครับ นกพิราบที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีความจริงเป็นนกพิราบป่ามีถิ่นกำเนิดในทวีปยุโรปเอเชียตะวันตกและแอฟริกาเหนือนะครับแต่ปัจจุบันพบแพร่กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยโดยเฉพาะในพื้นที่เมืองหรือว่าชุมชนครับ อย่างในกรุงเทพมหานครนะครับเคยมีการสำรวจจำนวนของนกพิราบเอาไว้ว่ามีอยู่ที่จำนวนกว่า 10 ล้านตัวนะครับขณะที่จำนวนของประชากรในกรุงเทพมหานครตามทะเบียนราษฎร์นั้นมีอยู่ประมาณ 5.4 ล้านคนครับหรือเทียบได้กับนกพิราบในเวลานี้กำลังล้อมคนอยู่นั่นเองครับ แม้ในทางสากลนะครับนกพิราบจะเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพแต่ว่าพวกมันเองก็กลับสร้างปัญหาให้เราต้องปวดหัวอยู่เรื่อยๆครับทั้งการถ่ายมูลเรี่ยราดสร้างรังบนหลังคาเป็นพาหะนำโรคกินพืชสวนพืชไร่ แต่จะโทษพวกมันอย่างเดียวก็คงจะไม่ถูกนะครับเพราะว่ามนุษย์เองเนี่ยแหละครับเป็นคนเชื้อเชิญพวกมันเข้ามา
ปกติจะมีน้อยแต่ถ้ามาให้อาหารมันก็จะเยอะขึ้นเยอะขึ้น มาเป็นร้อยเลยนะ ก็ไวรัส แล้วก็พวกขี้นกพวกอะไรอย่างเงี้ย มันสกปรก
ก็เชื้อไวรัสพวกนี้ดิ พวกเชื้อเนี้ยเราเพราะเราขายอาหารเราไม่ต้องการในตรงนี้อยู่แล้วพวกเชื้อพวกนี้คนแบบว่า คนกำลังเกลียดกันน่ะ เราก็ทำอะไรไม่ได้
เพื่อหยุดวงจรความขี้สงสารของเราแต่ว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นๆนะครับปัจจุบันเราจึงมีกฎหมายเอาผิดผู้ที่ฝ่าฝืนให้อาหารนกในที่สาธารณะนะครับมีโทษก็ตั้งแต่จำคุก 3 เดือนไปจนถึงการปรับตั้งแต่ 2,000 ไปจนถึง 20,000 บาทนั่นเองครับ ทั้งนกพิราบและผักตบชวานะครับปัจจุบันถูกจัดให้อยู่ในสถานะของเอเลี่ยนสปีชีส์สายพันธุ์ต่างถิ่นที่รุกรานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อสัตว์หรือว่าพืชพื้นถิ่นให้เกิดการสูญพันธุ์หรือคุกคามต่อความหลากหลายทางชีวภาพครับแต่ก็ยังมีอีกหลากหลาย10สายพันธุ์นะครับที่อยู่ในสถานะว่ากำลังอาจจะแพร่ระบาดหากว่ามีปัจจัยเกื้อหนุนมากเพียงพอครับสิ่งนี้น่ากังวลว่าจะกระทบต่อธรรมชาติรวมไปถึงมนุษย์อย่างเราๆที่จะถูกคุกคามไปอย่างเงียบๆนั่นเองครับ